เรามาพุทธมณฑลกันมาเยี่ยมเพื่อนแม่โอตอนนี้ป้าอยู่ไหนป้าซื้อเป็ดค่ะเป็ดเจ้าประจำนะเดี๋ยวให้ดูนะจำเราจะอยู่ตรงนรินทร์รัตน์คลินิกค่ะเจ้านี้ซื้อกินมาเป็น10 ปีแล้วอร่อย เพลินก็ รอเป็ด รอเป็ดปะคะรอเป็ดไหม ป้ามาแล้วป้ามาแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ป้ามาขอตังค์ <laughs> เขาไม่มีตังค์ทอนนะคะ เอาเศษตังค์ไปซื้อเป็ด เอ้ยลูกสาวหลงรักลูกสาววันละล้านครั้งค่ะ ใช่ป่ะแต่ลูกสาวเมินแม่ดูดิ ลูกสาวเมินแม่เอาลุกขึ้นมาสร้างภาพก่อนลุกมาสร้างภาพก่อนสิ โอ้ย โอ้ย สาวง่วงอ่ะนอนนอนอ่ะลูกสาวงั้นลูกสาวนอนไป มาบ้านเพื่อนแม่โอตั้งแต่10 โมงค่ะกำลังจะกลับบ้านแล้วตอนนี้ก็บ่าย 2กว่า แวะซื้อเป็ดกลับบ้านกัน ป้าเข้าเป็ดเก็บข้างหลังนู่น เขาไม่มาไว้ข้างหน้าให้พาเพลิน อยากหรอก มาแล้วมาแล้วขึ้นรถแล้ว ไป let's go กลับบ้าน กินเป็ดแต่ว่ากินเป็ดป่ะ
กินเป็ดป่ะ